สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังญาญ่าพลายนำโชคนะคะ วันนี้ก็พามาดูน้องญาญ่าน้องนำโชคเนาะ วันนี้เราก็มีกล้วยมาให้กับญาญ่ากับนำโชคนะคะ เมื่อวานก็ญาญ่าก็สร้างวีรกรรมนะคะ พี่พี เอฟ ซี หลุดนะคะ หลุดไปกินหญ้านะคะ ดีนะคะที่ไม่ออกจากบ้านเนาะ ดีที่แม่ควานเนี่ยได้ยินเสียงนำโชคไม่งั้นก็ญาญ่าก็ไม่รู้จะอยู่ไหนเนาะ วันนี้แม่ควานก็จะมาดูความเรียบร้อยนะคะว่าพ่อควานนี้มัดไว้ดีไหมโอ้สงสัยจะดีเนาะพ่อควานก็ตื่นเช้ามาก็ไปตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้ช้าง ให้กับญาญ่ากับนำโชคได้กินเนาะ เดี๋ยวเราจะให้กับญาญ่ากับนำโชคกินกล้วยก่อนนะคะ กล้วยนี้แม่ควานใส่ยาใส่ยาใส่วิตามินไว้ให้กับ กับทั้งสองเชือกแล้วเนาะ วิตามินก็จะเป็นวิตามินซีค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยเนาะ วิตามินซีแบบนี้นะคะ อากาศแปรปรวนบ่อยคือพายุเข้าบ่อยเนาะ เราก็ต้องเสริมวิตามินให้น้องเนาะ เราใส่ไว้กับกล้วยแล้วนะคะ เราจะให้นำโชคกินก่อน นำโชคสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับ เราใส่กล้วยไปใน เราใส่ยา เราใส่ยาไปในกล้วยแล้วนะคะ ยา อย่าให้ยาย่าบ้าง ยาย่านี่นอนจะจะยืนหลับเหรอลูก สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ พายุเข้า วันนี้คิดว่าถ้าพายุประมาณเที่ยงๆ ถ้าไม่มีฝน เราจะพายาย่าออกไปเดินเล่นนะคะ ออกไป ออกไปกินหญ้าอ่อน ออกไปเดิน เดินออกกำลังกายนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะหยุดไหมนะ เพราะว่าค่อนข้างอากาศก็เนาะ อย่างที่พี่ๆเห็นเนาะ มืดครึ้มมาอีกแล้วเนาะ โอ้ แบบนี้มาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แล้วช้างน้อยก็จะออกไปโดนฝนก็ไม่ได้เนาะ กลัวเขาเป็นหวัดเนาะ โห ยาย่า ฝากพี่ๆ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากบอกช่องพังญาญ่าพลายนำโชคด้วยนะคะ น้องจะได้มีโฆษณาที่ลงนะคะ น้องจะได้สร้างรายได้เป็นของตัวเองเนาะ แม่ควานก็จะได้ไม่ต้องออกไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นก็จะต้องไปทำงานแล้ว จะต้องออกไปทำงานแล้ว ถ้าเราจะออกไปทำงานอยู่กรุงเทพปุ๊บ ช้างสองเชือกนี้พ่อก็ต้องเป็นคนดู แล้วภาระก็จะอยู่ที่พ่อนะคะ เพราะว่าพ่อก็ดูแลทั้งสี่เชือกแล้วเนาะ สี่เชือกที่บ้านแกแล้ว แล้วถ้าจะให้มาดูแลทั้งสองเชือกนี้อีกก็ โอ้ยคงจะลำบากคงจะไม่ได้นอนกันแหละเนาะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่า เราสร้างรายได้ตรงนี้ สร้างรายได้ใน YouTube ได้ พอแต่ว่าให้มีค่าหญ้าให้ช้างเรากิน มันก็น่าจะโอเคเนาะ เราก็จะได้ดูแลลูกของเราด้วยเนาะ ลูกๆที่รักของเราเนี่ย ญาญ่าเนี่ย โอ้ยแม่ไม่ไปหรอกลูก แม่จะอยู่กับหนูนี่แหละ เนาะ โอ้ได้ยินว่าแม่ควานจะไปทำงานนี้ ทำใส่แม่ควานเลย โอ้ยแสนรู้อีกค่ะ โอ้ยลูกรัก โอ้ยน้ำตาแม่จะไหลเลย แม่ไม่ไปหรอกลูก แม่จะอยู่กับหนูแหละเนาะ ลูกรักของแม่ ญาญ่าเป็นช้างที่แสนรู้นะคะ เขารู้เนาะ เวลาเราพูดอะไรเนี่ย เขารู้เลย โอ้ยไม่อยากให้แม่ไปทำงาน ไม่อยากให้แม่ไปทำงานก็บอกพี่ๆ เอฟ ซี นะ ว่าช่วยติดตามหนูด้วยนะคะ ช่วยติดตามหนูด้วย จะได้มีค่าโฆษณาที่ลงเนาะ หนูจะได้มีรายได้มาซื้อหญ้า คุณแม่จะได้ไม่ต้องลำบากเนาะลูกเนาะ จะได้อยู่ด้วยกันเนาะ เราจะได้อยู่ด้วยกันเนาะ นำโชคก็เหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะให้กล้วยก่อน ญาญ่านี่มันช้างที่แสนรู้มากเลยนะ รู้ว่าแม่จะไปทำงานนี้ มาสวัสดีค่ะก่อนสิ เป็นยังไง โอ้ โอเคลูก อืม คนเก่งของแม่ ญาญ่าจะค่อนข้างกินไม่เลือกนะคะ โดยเฉพาะอ้อยนี่จะชอบมากเลย กล้วยนี่จะชอบมากเลยเนาะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี บอกต่อช่องพังญาญ่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ให้เป็นคนให้เป็นที่รู้จักด้วยเนาะ น้องก็จะได้มีค่าโฆษณาลง น้องก็จะได้สร้างรายได้เป็นของตัวเองเนาะ นำโชค นำโชคครับ สวัสดีครับก่อนครับ นำโชค ไม่กินกล้วยเหรอ สวัสดีครับกัน สวัสดีครับกัน ครับ โอ้ นำโชคของเรานะคะ เชือกทั้งสองเชือกเลยนะคะ นำโชคนี่หางจะลากดินเลยนะ โอ้ หางนำโชคลากดิน อะไรครับ ขออีกแล้วเหรอ ว้าย ว้าย เด็กๆของเรา ตอนเช้ามานี่ควานก็ทำความสะอาดกกหลักแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะโยนหญ้าไว้ให้กับ ทั้งสองเชือกได้กินเนาะ อันนี้ก็กินกระจะกระจายเลยเนาะ โห ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ว่าจะพาเด็กๆออกไปเล่นก็ไม่ได้เนาะ ฝนตกก็ต้องอยู่บ้านก่อนเนาะ อยู่โรงช้าง อยู่นี่ก่อนนะยาย่า อะไรคะ วาย จะขออะไรอะ ฮะ อุ้ย เด็กดื้อ ดูนะคะ ดูเด็กดื้อทำอะไรอะ เด็กดื้อทำอะไรอะ เด็กดื้อของเรา เดี๋ยวจะพาไปหาแม่อยู่ยาย่า เดี๋ยวจะพาไปหาแม่หาบุญชู หาน้าแตงโมเนาะ ชอบใจเหรอ เดี๋ยววันไหนที่แดดออกก่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปนะยาย่า จะพาไปเล่นเนาะ จะได้ออกจากบ้านนี้จะร่าเริง ค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ฝากพี่ๆบอกต่อด้วยนะคะ บอกต่อช่องน้องด้วย ให้น้องเป็นที่รู้จักด้วยนะคะ น้องจะได้มีโฆษณาที่ลงนะคะ น้องจะได้สร้างรายได้เป็นของตัวเองเนาะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะก่อนยาย่า สวัสดีค่ะก่อน เนาะ โอเค